อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้พี่น้อง เดี๋ยวพามาดูตัวอย่างมาเตือน เออสำหรับเกษตรกรชาวสวนยางพี่น้อง ว่า ปลูกยังไง ปลูกแบบไหน มันถึงจะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เสี่ยงในอนาคตหรือว่าไม่เสียใจในอนาคต นี่พี่น้องดู สวนยางสวนนี้ อายุสิบกว่าปีพี่น้องเออสิบกว่าปีแล้วเนี่ย เห็นบ่ เนี่ย ดินเป็นดินขี้หินแห่พี่น้อง ดินขี้หินแห่ฝั่งนี้นี่ไม่เท่าไหร่นี่ไม่เท่าไหร่ มาหนักฝั่งนี้พี่น้อง ให้พี่น้องดู เห็นบ่ เนี่ยตายเยอะพี่น้องตายเยอะเลย ตายไม่ใช่ว่าตายตอนเล็กเลยพี่น้องมาตายตอนโตนี่เห็นไหม ดู ตายยอดตายแห้งแล้งหมดตายหมดพี่น้อง เพราะว่าอะไรทำไมมันถึงเป็นแบบนี้วะติ เพราะว่ามันเป็นดินขี้หินแห่พี่น้องอืมเป็นดินขี้หินแห่ เนี่ยเขาเปิดกรีดได้หลายปีแล้วเนี่ยนี่พี่น้อง ดูเขาเปิดกรีด เห็นไหม เขาเปิดกรีดได้หลายปีแล้วเปิดกรีดได้เป็นสิบปีแล้วแต่ยังไม่ถึงยี่สิบหรอก ประมาณเปิดกรีดได้ประมาณสัก สิบห้าสิบหกปี สิบห้าสิบหกปีสิรอบต้นแล้วแหละพี่น้อง แต่ก็ยังยังไม่รอบ ประมาณอันนี้หนึ่งหน้าหนึ่งหน้าสองหน้า เออรอบต้นแล้วนี่หว่า ประมาณ สิบกว่าปีพี่น้องเออสิบกว่าปี เออเปิดเปิดรอบต้นแล้วแหละเออ เปิดรอบต้นแล้ว อืม แต่ก็ยังยังพอกรีดได้แต่ทีนี้ มันแล้งพี่น้องปีที่แล้วเจอแล้งเข้าไปเห็นไหม ตายเบิดเลยพี่น้องตายหมดเลย เพราะว่ามันแล้งพี่น้องพอมันแล้งแล้วนี่ ดินที่เป็นขี้หินแห่พี่น้องดินที่เป็นขี้หินแห่นี่ มันจะไม่มีน้ำพี่น้องเออคือปีที่แล้วเป็นปีที่หนักหนาสาหัสมากพี่น้องเออเป็นปีที่หนักหนาสาหัสมาก เออแต่ทีนี้ <coughs> ถ้าดินทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาพี่น้องเออดินทั่วไปมันไม่มีปัญหา แต่ทีนี้มันเป็นดินขี้หินแห่นี่ให้ให้เบิ่ง <coughs> เดี๋ยวขอโทษพี่น้องเนี่ย ดินขี้หินแห่แบบเนี้ย อืมมันมันบ่เหมาะได้พี่น้องมันไม่เหมาะกับการลงทุนเลยพี่น้อง เออคือแรกๆนี่ มันก็ปลูกได้อยู่พี่น้องแรกๆมันก็ปลูกได้อยู่มันก็เจริญเติบโตดี เออบางคนบอกว่าดินขี้หินแห่ เออปลูกแล้ว เออให้ บำรุงด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยพืชสดบำรุงเยอะๆเออ ถึงจะบำรุงเยอะๆแค่ไหนพี่น้อง แต่ถ้า มันแล้ง เรียบร้อยคือเก่าพี่น้อง เออ มันสำคัญนี่ การเฮ็ดเกษตรน่ะสำคัญน่ะ คือมัน มันคือน้ำไงพี่น้อง เออ เห็นบ่นี่ เขาลงทุนไปก็หลายบาท บ่แม่นว่าหลายบาท ผมว่าหลายหมื่นละไปลงทุนนี่ สุดท้ายแล้วนี่ตายไปเกือบจะครึ่งสวนพี่น้อง ตายไปเกือบสิครึ่งสวนน่ะ เออ แล้ว แล้วทีนี้มันคุ้มค่าบ่พี่น้อง เออ คุ้มค่าไหม กรีดได้แค่สิบกว่าปี เออ เหลืออีกตั้งสิบกว่าปีอีก มัน มัน แต่ถามว่ามันคุ้มไหม มัน มันก็ มันก็ถือ คืนทุนแล้วแหละ อืม คืนทุนแล้วแหละ แต่พูดถึงว่ามัน มันเสี่ยงพี่น้อง มันเสี่ยง อืม ถ้าเป็นขี้หินแห่ทั้งสวนแบบนี้ล่ะ แม่นบ่ล่ะ มันก็สิบ่ตายหมดบ่ เออ มัน มัน มันต้องเบิ่งพี่น้อง ความเสี่ยงในการเฮ็ดเกษตร เออ มันบ่แม่นว่าทำดีแล้วนี่ เอ่อ ทำเกษตรดีแล้วนี่ ไม่ใช่ว่าราคาผลผลิตมันสิดีตามเด้พี่น้อง เออ ความการเฮ็ดเกษตรมันเป็นอะไรที่แบบเสี่ยงเยอะกว่าอาชีพอื่นพี่น้อง เออ เสี่ยงเยอะกว่าอาชีพอื่น เออ <coughs> โดยเฉพาะเรื่อง เรื่องราคานี่แหละ เออ เรื่องราคา อืม คือเสี่ยงเรื่องราคาแล้วนี่ ยังมาเสี่ยงเรื่องไอ้อนาคตอีก เออ ใช้เวลาเยอะอีก เฮ็ดเกษตรไม่ใช่ทำปีเดียวแล้วจะ จะรู้ผล เออ บาง บางสวนนี่ บางสวนนี่ ลงทุนมา ลงทุนปลูกมา พอใกล้จะเปิดกรีด มันแล้ง ยืนต้นตายไปเฉยๆพี่น้อง เออ ก็มีคือกันพี่น้อง เพราะเนื่องด้วยอะไร เนื่องด้วยสภาพพื้นที่ สภาพดินมัน ดินมันบ่เหมาะ เออ ดินมันเป็นดินที่หินแห่ คือเหมือนกันกับที่ผมไอ้ยกตัวอย่างให้พี่น้องฟัง เออ คลิปที่ผ่านๆมานั่นแหละ เออ อย่างไอ้อย่างการปลูกทุเรียนนี่แม่นบ่ คือพื้นที่มันไม่เหมาะ พอพื้นที่มันไม่เหมาะนี่คือค่าการจัดการ ค่าการลงทุนน่ะ เพื่อปรับปรุงดินให้มัน ให้มันเหมาะเนี่ย มันสูงพี่น้อง เออ ถามว่ามันปลูกได้ทุกพื้นที่ไหม ปลูกได้ทุกพื้นที่พี่น้อง เออ แต่ทีเนี้ยผลตอบรับหรือว่าผลตอบแทนที่กลับคืนมานี่ มันไม่คุ้มค่าพี่น้อง เออ หลายคนก็บอกว่า โอ้ย ทำได้หมดนั่นแหละ ปลูกที่ไหนก็ปลูกได้ เอาปลูกไหนก็ปลูกได้ มันปลูกได้ มันสามารถปรับปรุงได้พี่น้อง เออ แต่ทีเนี้ยผลลัพธ์ระยะยาวน่ะ มัน มันบ่เหมาะสม คือจังแบบเนี้ยเป็นขี้ดินขี้หินแห่ อืม ถามว่ามันปลูกยางได้บ่ มันปลูกยางได้ แต่ว่ามันบ่เหมาะพี่น้อง เออ มันบ่เหมาะไง เออ มัน เมื่อ เมื่อมันไม่เหมาะทำยังไง หาปุ๋ยคอกมาใส่ ลงทุนเพิ่มบ่ ลงทุนเพิ่ม หาปุ๋ยพืชสด หาใบไม้ หาอะไรมาใส่ ลงทุนเพิ่มไหม ลงทุนเพิ่ม หาระบบน้ำมาใส่ เจาะบาดาล เดินสายระบบน้ำมาใส่ ลงทุนเพิ่มไหม ลงทุนเพิ่ม เออ แล้วทีนี้ผลตอบรับสุดท้ายนี่ มันเหมาะบ่พี่น้อง มันคุ้มค่าบ่ เออ คือจั่งแบบเนี้ย ถ้าเขาทำระบบน้ำหยดมาใส่ ได้ไหม ได้พี่น้อง เออ แต่เจ้าก็ต้องลงทุนเพิ่ม อืม แล้วเพื่อที่จะแลกกับราคายางที่ไม่แน่นอน เออ ตอนนี้มันก็ดีอยู่พี่น้อง แต่อนาคตเราก็ไม่รู้ เออ แม่นบ่ล่ะ เออ มัน มันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ทำเกษตรนี่ ถ้าพื้นที่มันไม่เหมาะนี่ อย่าฝืนทำสิดีกว่าพี่น้อง อืม ผมบอกเลย เออ เพราะว่าผม ผมเห็นมาเยอะพี่น้อง อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ซะ เออ อย่า อย่าหาว่าผมสอนแล้วกัน เออ เอาเป็นว่าผมแลกเปลี่ยนประสบการณ์มา อืม เจ็บมาเยอะพี่น้อง เออ เห็นมาหลาย เจ็บมาเยอะ อืม เฮ็ดเกษตรนี่ เขาว่าทำดี เขาว่าทำได้ เขาว่าตัวนั้นดี เขาว่าตัวนี้ดี เห่อตามเขา ฮิตตามเขา เขาว่าเฮ็ดแบบนั้นมันดี เฮ็ดแบบนั้นมันสวยนะ ทำแบบนี้มันจะได้กำไรนะ โดยไม่ได้ดูพื้นที่ตัวเองพี่น้อง เออ บ่ได้เบิ่งพื้นที่เจ้าของว่ามันเหมาะบ่ มันควรสิปลูกบ่ หรือว่าสิเฮ็ดแนวอื่นบ่ มันไม่ได้คิดไงพี่น้อง เนื่องด้วยอะไร เนื่องด้วยกิเลสตัณหาความอยากได้ เออ โดยไม่ได้อยากได้มากเกิน จนลืมไตร่ตรองในความเป็นจริง เออ ลืมไตร่ตรองว่าความจริงมันเป็นแบบนี้นะ ไม่ได้คิดวิ ไม่ได้คิดแยกแยะวิเคราะห์ไง เออ เขาบอกว่า โอ้ย พื้นที่ภาคอีสานเราปลูกยางพาราเลย เออ ที่ไม่เหมาะเราก็ปรับปรุงเอา เออ บำรุงดิน เออ บำรุงดินให้สมบูรณ์ เออ ดินขี้หินแห่ก็ ก็ปลูกได้ เออ บำรุงเอา แต่ลืมไปว่าอันไหนที่มันไม่เหมาะ อันไหนที่มันไม่ควร อันไหนที่มันลงทุนโดย โดยที่มันไม่คุ้มค่าเนี่ย มันสิได้ผลตอบแทนมาคืนมาบ่ เออ ต้องพิจารณาจุดนี้พี่น้อง ทำเกษตรถึงบอกว่าไม่มีถูกไม่มีผิดพี่น้อง เออ มีแต่เจ๊งกับจน เออ แล้วก็เป็นหนี้ เบิดเท่านั้นพี่น้อง เฮ็ดเกษตร เออ มันไม่มีอะไรเกินไปมากกว่านี้พี่น้อง เออ เพราะพื้นที่มันไม่เหมาะ คือเราเริ่มต้นผิดนี่ ผมบอกเลยว่าเฮ็ดเกษตรน่ะเริ่มต้นผิดนี่ บางอย่างเนี่ย ถ้าเริ่มต้นผิดปุ๊บปีนี้ เออ ปีหน้าเรารู้ผลแม่นบ่ล่ะ แต่เฮ็ดเกษตรน่ะ บางทีน่ะ เราเริ่มต้นวันนี้ นู่นอีกสิบปีนู่นถึงจะรู้ผล เออ พอรู้ผลปุ๊บ เวลาที่เสียไปน่ะพี่น้อง อายุเราก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น เออ แล้วพี่น้องจะมาเริ่มต้นใหม่นี่ มันสิทันการบ่พี่น้อง มันไม่ใช่จะตายก่อนบ่ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ทำเกษตร คิดพิจารณาให้ดีพี่น้อง พิจารณาให้ดี เออ ดูความเหมาะสม ดูพื้นที่ของเรา ดูเขาเรียกว่าอะไร ดูหลายๆมิติพี่น้อง เบิ่งหลายๆมิติ ไม่ใช่ว่าเขาเห็นเขาทำได้ เฮาก็ต้องทำได้ เออ เห็นเขาเฮ็ดแล้วรวย เฮาก็ต้องรวยตามเขา มันความรู้ความสามารถ สภาพอากาศ เรื่องดิน เรื่องน้ำ เรื่องเงิน เรื่องการลงทุน มัน มันหลายๆอย่าง มันมีปัจจัยหลายๆอย่างพี่น้อง คือจังมีไอ้ <coughs> เอฟ ซี เพิ่นท่านหนึ่งที่คอมเมนต์มาบอกว่า ไอ้ถ้าอยากรวยเนี่ยเราก็ต้องทำเหมือนคนรวยนะ เออ มัน <laughs> ผมก็เคยตอบไปแล้วแหละว่าคือ คนจนๆน่ะเราจะไปทำเหมือนคนรวยเนี่ยหลัก ถามว่าคิดนะคิดได้ไหม ดูดูได้พี่น้อง คิดดูได้คิดได้ อืม แต่พอเอาจริงๆนี่ เราก็ไม่สามารถทำเหมือนคนรวยได้หรอกพี่น้อง เออ เพราะเนื่องด้วย ปัจจัยหลายอย่าง สำคัญก็คือปัจจัยทางด้านต้นทุนพี่น้อง เออ เรารู้ไง เออ เหมือน ซี พี เนี่ยเขาทำเต็มระบบ อืม เขาทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เออ ทั้งปลูกเองทั้งขายเอง เออ ทั้งทุกอย่างอ่ะผลิตเอง อืม เขาทำเต็มระบบเลย อืม เขาถึงจะได้กำไรแม่นบ่ แต่ถ้าให้เราไปทำแบบนั้นทำยังไง เอ้า เออ ปลูกยางพารากล้าพันธุ์ก็ยังได้ซื้อเขา เออ เงินก็มีน้อย เออ ปลูกเสร็จนี่ กรีดเองอ่ะกรีดได้ เออ ขายล่ะ ขายเราก็ขายได้แต่น้ำ ขายได้แต่ยางก้อนถ้วย เราไม่สามารถแปรรูปได้ เราเพราะเนื่องด้วยอะไร เพราะเราไม่มี เงินทุน เพราะเราไม่มีทีมงาน เพราะเราไม่มีความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นนะผมถึงว่า บางครั้งเนี่ย การจะทำให้อิหยังประสบความสำเร็จเนี่ยเราไปดูคนที่เขาสำเร็จบางครั้งอ่ะบางทีเนี่ย เราก็ได้แค่ดูพี่น้องพอเอาจริงๆนะความสามารถเรามันมันสู้เขาไม่ได้ เออมันหลายๆอย่างพี่น้องเออมันต้องมันต้องมองหลายๆมุมมองหลายๆมิติ อืมคือจังแบบนี้แหละเห็นบ่เขาบอกว่าดินขี้หินแห่ปลูกยางได้ไหม ปลูกได้เออแต่มันไม่เหมาะนะอืมแล้วจะทำยังไงให้มันเหมาะให้มันปลูกยางพาราได้เอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาใส่ทำระบบน้ำหยด อืมเพราะว่าดินขี้หินแห่มันเป็นดินไม่อุ้มน้ำ อืมถามว่า คนจนๆคนบ้านๆอย่างเราน่ะสิมาเฮ็ดระบบน้ำสิเอาปุ๋ยมาทื่นมาลงใส่เนี่ย สิเอากำไรมาจากไหนจากผลผลิตจากการกรีดยางแม่นบ่ล่ะคือจังแบบนี้เห็นบ่ สุดท้ายแล้วนี่ ยางตายยืนพี่น้องมาตายตอนที่ กำลังได้ผลผลิตกำลังได้กำไรนะ เออเพราะว่ายางมันกำลังต้นใหญ่นี่มันกรีดนี่น้ำยางมันสิไหลดีแต่กลับกลายเป็นว่าตาย เกือบจะครึ่งสวนพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยเนาะอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายมายกตัวอย่างให้ดูพี่น้องอืม <laughs> ว่าเฮ็ดเกษตรมันเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยต้องดูความเหมาะสมดูพื้นที่ของเราเป็นหลักด้วยไม่ใช่ดูแต่เขาทำได้แล้วเราจะทำดีทำได้เหมือนเขามันบ่แม่นพี่น้องต้องสำคัญนี่ น้ำแล้วก็พื้นที่อืมของเราเนี่ยมันมันมันเหมาะมันมันควรไหมก็พิจารณาลงเบิ่งพี่น้องอืมไม่ต้องเชื่อผมพี่น้องอันนี้เป็นแค่บางตัวอย่างพี่น้องโอเคซ้ำนี่ล่ะ